Mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is
ผมเอามาสองคำถามนะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มือใหม่แล้วก็เล่น PCP ได้นะครับ ที่ว่า วาล์วสร้างกับวาล์วดับเพลิงนะครับ อันไหนน่าใช้กว่ากันนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ ก็แบบหลอดนะครับ หลอดลมนะครับ หลอดของ PCP นะครับ แบบหลอดกับแบบถังสลิมอันไหนน่าใช้กว่ากันนะครับ เดี๋ยวก็จะมาคุยคร่าวๆในเรื่องนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบคำถามท่านนี้ไปด้วยแล้วก็ เป็นแนวทางให้กับท่านอื่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องหมุนขอหมุนไปรอบๆนั่งคุยเพลินนะครับก็ในห้องทำงานในออฟฟิศในส่วน บ้างนะครับ ก็มาถ่ายไม่ได้มีอุปกรณ์ประกอบเกี่ยวกับ PCP นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆที่นะครับ วาล์วสร้างกับวาล์วดับเพลิงอันไหนน่าเล่นกว่ากันนะครับ ผมขอตอบเป็นมุมกว้างแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมันเจาะจงไม่ได้นะครับ แต่ในใจของแต่ละคนก็จะมีส่วนตัวของแต่ละคนอยู่นะครับ ถ้าวาล์วสร้างกับวาล์วดับเพลิงจริงๆมันก็น่าเล่นหมดนะครับ แต่ว่ามันต่างกันที่ option ต่างกันที่คุณลักษณะนะครับ วาล์วสร้างก็ง่ายๆ ก็คือมันวาล์วสร้างที่เราทำขึ้นมาไม่ว่าจะกลึงเกลียวเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาก็คือเขาจะเรียกว่าวาล์วสร้างนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นวาล์วหน้าเล็กนะครับ ที่สามารถรองรับกับได้ลมกับได้ทุกประเภทที่และก็ลมค่อนข้างสูงนะครับ แต่วาล์วดับเพลิงที่จริงแล้วมันเป็นวาล์วที่เขาไม่ได้มาทำมารองรับกับ PCP นะครับ ก็คือเขาทำมาในก็อย่างชื่อมันนะครับ ก็เอามาดับเพลิงนะครับ เขาก็ทำมาในคุณลักษณะหรือว่าขีดจำกัดของที่เขาไปใช้งานดับเพลิงหรือฉีด สารอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเป็นตัวเดิมๆนะครับ แต่ที่ผมบอกว่ามันน่าใช้ทั้งกันทั้งคู่นะครับ แต่มันต้องมีการปรับแต่งนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าสร้างมันมาถ้าไม่ต้องมีการปรับแต่งแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องไปรวมกับ option อื่นๆด้วย อย่างเช่น ขนาดเกลียวมันต้องไปรองรับกับชิ้นอื่นได้ไหมขนาดเกลียวมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็ลมสูงก็ตีได้สบาย ส่วนมากพวกนี้หน้าวาล์วมันจะเล็กนะครับ มันก็มีคุณสมบัติที่ดีกว่าสำหรับใช้กับ PCP นะครับ แต่ว่าดับเพลิงมันก็เหมาะสำหรับคนที่ทำเอง แล้วก็ ก็มีช่างหลายๆค่ายอยู่ที่ใช้ดับเพลิงแล้วก็ทำขายอยู่ก็มีเยอะนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะเปลี่ยน super lean ให้นะครับ พวกนี้ถ้าจะให้ดีก็ต้องเอามาทำการโมครับ อย่างเช่นโมอะไรบ้างโมวาล์วโมอะไรอย่างเงี้ยครับใส่ชุด boost ถ้าธรรมดาก็เปลี่ยน super lean นะครับ ถ้าทำออกมาแล้วมันก็ มันก็เหมือนกับวาล์วสร้างเนี่ยแหละครับ เพราะว่าหน้าวาล์วมันก็เป็นแบบชนิดคล้ายๆกันแล้วนะครับ คุณลักษณะมันก็จะคล้ายๆกัน ผมถึงบอกว่ามันใช้งานกันได้ประเภท ประเภทคล้ายๆกันนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกแบบไหนนะครับเลือกเลือกแบบไหนได้นะครับ แต่ถามว่าอันไหนน่าเล่นสำหรับผมมันก็ ถ้าตอบจริงๆในใจมันก็ต้องเป็นวาล์วสร้างนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าน่าเล่นน่าทำน่าอะไรมันก็ต้องเป็นวาล์ว วาล์วดับเพลิงนะครับ เพราะมันอาจจะแตกแขนงไปทำอย่างอื่นได้เยอะนะครับ ว่าเราจะเล่นและใช้งานในลักษณะไหน อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะเล่นเบาๆนะครับ อยากจะเล่นเบาๆแบบว่า ไม่ต้อง ปล่อยลมมากยิงระยะใกล้ๆสิบยี่สิบเมตร พอหากินพอใช้งานได้หรืออะไรประมาณนี้เราก็ ใช้เป็นวาล์วดับเพลิงแล้วก็เล่นแบบเดิมๆได้ลูกยางเดิมๆได้นะครับมันก็ลักษณะก็อีกแบบหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มมาหน่อยต้องการระยะเพิ่มแล้วก็แรงลมที่เพิ่มมากขึ้นจะทำงานให้มันได้ก็ต้องเปลี่ยนชุด super lean นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้อนมันไม่ได้หรือว่าระยะไม่ได้ลมมันแรงต้องใช้ติดชุดเล็กชุดอะไรก็ต้องใส่ชุด boost โมวาลนะครับนี่ก็เป็นการลักษณะหน้าหน้า การใช้งานแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้นะครับท่านไหนที่กำลังจะเล่นหรือว่ากำลังจะทำหรือกำลังจะซื้ออะไรก็ลองตัดสินใจดีๆก่อนนะครับในข้อมูลประมาณนี้ ส่วนนะครับถังถังลมนะครับถัง PCP หน้าอันไหนน่าเล่นมากันระหว่างหลอดกับ ถัง slim อันนี้ก็จะคล้ายกับข้อแรกเลยนะครับ ก็จะมีในใจอยู่แต่ละท่านนะครับอันไหนน่าใช้ก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะใช้งานในลักษณะด้วยเนาะแต่จริงๆหลักๆแล้วนะผมว่าอยู่ที่คนชอบนะครับสำหรับผมก็อยู่ที่คนชอบ ถ้าเกิดเราชอบเนี่ยแต่ถังนี้มันไม่เหมาะบางทีเราก็ก็ก็ยังจะเอาอะไรประมาณนี้อย่างเช่นหลอดผมชอบแบบสไตล์หลอดเงี้ยหรือว่าผมชอบแบบสไตล์ถังเงี้ยก็จะเลือกไปชนิดนั้นชนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ผมก็แต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันว่าจะชอบสไตล์ไหนนะครับถ้าถามถึงคุณลักษณะการใช้งานไหนน่าใช้กว่ากันผมก็ต้องบอกว่าแบบ slim ถังหรือว่าถังพวกแบนบอลมันจะดีกว่านะครับ แต่มันก็ต้องจำกัดรูปทรงแล้วก็จำกัด ส่วนต่างๆที่จะต้อง option เสริมเข้ามาต่อเข้ามาประกอบด้วยนะครับอย่างเช่นเกลียวอะไรใช้กระต่ออะไรบ้างต้อง พวกถังพวกนี้ก็ต้องต่อกับเล็กเลยเนาะถ้าไม่ต่อกับเล็กก็ต้องมีชุดข้อต่อ อะไรประมาณนี้แต่ส่วนหลอดนะครับมันก็สามารถสวมกับวาล์วดับเพลิงได้เลยถ้าจะต่อกับเล็กมันก็ต้องใช้ชุด option ต่อที่จะต้องมาสวมกับ regulate อีกทีนะครับ ส่วนถังมันก็จะเก็บลมได้มากนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ชุด option อะไรเพิ่มเติมมากมายก็ต่อเล็กต่ออะไรเข้าไป ได้เลยนะครับหรือว่ามีชุดต่อพวกนี้มันจะไปรวมกับ option ต่างๆด้วยมันจะต่างกันตรงนี้แหละครับ ชุดชุดของประเภทหลอดก็จะไปรวมกับ option อีกอย่างหนึ่งชุดถังก็จะไปรวมกับ option อีกอย่างหนึ่ง option สองอย่างมาใช้ด้วยกันไม่ได้เพราะบางทีมันก็ คนละประเภทคนละเกลียวคนละขนาดอะไรด้วยนะครับประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นสองคำถามนะครับที่เพื่อนๆหรือท่านผู้ชม ขอส่งคอมเมนต์มาถามนะครับก็คลิปนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับไปแล้วครับ